วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
นับว่าเป็นเรื่องถูกต้องครับที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เชิญดร.สุเมธตันติเวชกุลมาเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบบริหารทรัพยากรน้ำที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการเชิญดร.วีรพงษ์ รามางกูลมาเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศแน่นอนละครับดร.วีรพงษ์เป็นที่ยอมรับของผู้คนทั้งฝีมือทางด้านการจัดการเศรษฐกิจและการบริหารเป็นนักงานที่ประสานกับสื่อมวลชนและผู้คนทั้งหลายในสังคมได้การตัดสินใจของนางสาวยิ่งลักษณ์ในครั้งนี้ทำให้ภาระของตัวเองที่แบกรับอยู่ก็จะหลุดออกไปหนักอกหนักใจทั้งหลายก็จะคลี่คลายภาระทั้งหลายก็จะตกอยู่บนบ่าของดร.วีรพงษ์หรือดร.โกร่งส่วนดร.โกร่งจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ก็ต้องจับตากันไปแต่สำหรับนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นดูท่าว่าอาการยังหนักอยู่สนญาณชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ